ซื้อปลา ปลาที่ตลาดปลาที่อำเภอชัยบาดาลนะคะ จังหวัดลพบุรี นี่ทุกคนปลาเยอะเลย เห็นไหม แล้วก็ราคานี่น้องบอกชัดเจนมาก แล้วก็ส่วนมากแววน้อยมาซื้อเนี่ยก็จะมาซื้อที่ร้านนี้ มีครบทุกปลา แต่นี้จะเอาปลาเนี้ย อันนี้เรียกปลากาที่บ้านแววน้อยนะคะ อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ
เอาอะไรมั่ง
<laughs> นี่ไงเนี่ย
พี่แล้วแล้วเอาปลาขึ้นไปใส่แล้วค่อย
ทุกคนถ้ามาตลาดปลาที่อำเภอชัยบาดาลนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกคน แล้วตรงนู้นจะมีพวกปลาส้มด้วยนะ อยู่ไกลๆทางนู้นนะคะ
จับยกจับยก ไหนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไปตกมาเนี่ยไปตกมา
โอ้ อันนี้คือปลา
กับปลา
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาตะโก
ปลาตะโกก โหใหญ่มากอ่ะ
น่าจะประมาณสามโล
อืม
ตัวนี้จะสามโลแล้วนะปากกา
อันนี้สามโล มีทั้งปลาขาว
เอาไม่ต้องเอาปลาเนี่ย
อืม เยอะแยะไปหมดเลยปลา นี่ปลาสลิดตากแห้ง จะมีราคาบอก อันนี้ขีดละห้าสิบบาท นั้นปลาลากกล้วยขีดละสี่สิบห้า อันนี้หัวปลาบึกโลละร้อยเจ็ดสิบ อ๋อ หัวละ หัวละร้อยเจ็ดสิบ นี่ปลาขาว ปลากดคัง
ลังมีอะไรมาใส่ไหมพี่
เดี๋ยวเอารถเอารถมาจอด
เก้าสิบอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่
มันไซส์ใหญ่
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้สี่ร้อย อันนี้ปลาเนื้ออ่อน หรือว่าปลาแดง กุ้งแม่น้ำก็มีนะ
เป็นๆก็มีนะคะเป็นๆก็มีโลละพันสามโลละพัน
อ๋อ ถ้ากุ้งแม่น้ำตัวเป็นๆก็มีตัวละพันสาม
โลละโลละ
โลละ เออ โลละพันสาม อันนี้ อันนี้โลละเก้าร้อย
มันมาแต่ว่าไม่รอดพี่ก็เลยต้องเอาขึ้น
ใช่ไหม เออ
เราก็เลยขายราคาถูกลง
ต้อง ต้องน็อก น็อกไว้ ปลาเยอะมาก ที่ตลาดปลา ตลาดปลาที่ชัยบาดาล
แถวนู้นนี่มีปลากดไหมปลากดเหลืองอะไรเงี้ย
ปรากฏเหลือง แต่วันนี้ไม่มีเหรอ
มีผมมีผมถามพี่
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นโลเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
โลละร้อยแปดสิบ
เยอะมีเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าเราแผงมีอยู่แค่เนี้ย
อืม เราต้องทยอยขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้ขายยังไงอ่ะ
โลละร้อยยี่สิบค่ะพี่
อ๋อ นี่คือหั่นชิ้นๆไว้เฉยๆ อันนี้ถุงละโลได้ไหม
ได้อยู่ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณโล
อืม
โลสอง
โลสอง เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ไอไอปลาลากกล้วยมันจะมีคล้ายๆอีกอันนึงอ่ะ ปลาหลด อย่างนั้นโลเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นแดดเดียวมันจะโลละสี่ร้อยห้าสิบ แต่สดแต่มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่ตัวนี้
สี่ร้อยห้า อ๋อ ถ้าเกิดสดอย่างนั้นโลเท่าไหร่
ถ้าสดอ่ะขายอยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แล้วแต่ไซส์ด้วยพี่
แล้วแต่ไซส์
แล้วก็แล้วแต่รอบด้วยปลามันไม่เท่ากันตลอด
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อขากลับเดี๋ยวพี่จะมาแวะดู
กลับวันไหนพี่ ร้านปิดวันอังคารนะ
ไม่ อ๋อจ่าจ่าไม่วันที่สามก็วันที่สี่นู่นแหละ ร้านนี้เป็นร้านขายปลาส้มเมื่อกี้ซื้อปลาส้มไปนี่นะคะปลาส้ม จะถุงละ หนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทนะคะ เมื่อกี้ซื้อปลาส้มแบบนี้ไปนะคะ ถุงละหนึ่งร้อยบาท จ้า ขอบคุณนะคะจ้ะ ไปแล้วค่ะทุกคนเดินทางต่อนะคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะหล่มสักค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ปลายทางนะคะ ตอนนี้พี่ชาติก็ เอา ปลานะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ ข้างบนจะเป็น กระเป๋าเสื้อผ้าเสบียง แล้วก็เป็นปลาอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ปลายทางค่ะ